แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแค่เซ็งแงะแล้วก็อยู่กับ ไม่ใช่ตลับเมตรนะครับ อยู่กันนี่งานเชื่อมนะครับ ก็หน้ากากเชื่อมตัดแสงนะครับผมตัวนี้บอกเลยนะครับ ดีมากนะครับมีไฟนะครับนี่แบบนี้ไฟนี่คือเฉพาะจุด อันนี้คือสว่างแสงสว่างนะครับ ก็เป็นงานเชื่อมนะครับกลางคืนนะครับเนี่ยผมว่ากลางคืนนะครับจะเห็นว่าไฟแจ้งแบบนี้ แต่เวลาเรามองนะครับ พี่นุ้ยมองในเนี้ยลองมองให้ดูหน่อยที่งานมองไปที่เหล็กนะครับ นี่เลยตรงนี้นะครับก็จะมืดๆนะ
มืด
ถ้ามองด้วยตาแล้วก็มันจะมืดนะครับ แต่ถ้ามีไฟตัวนี้บอกเลยนะครับว่าสวยงามมากอ่ะนี่เราจะใช้พรีเซนเตอร์นะครับ ก็ ช่างกด DIY นะครับ ก็ยังทำคลิปอยู่นะครับ วันนี้เห็นช่างเมธลงคลิปด้วยนะครับ ก็อันนี้พี่กดก็จะทำคลิปด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องจัดทรงก่อนนะครับ งานเชื่อมนะครับนี่อย่างนี้นะครับ เฉพาะจุดไฟจะเห็นไฟนะครับ ถ้าไม่เห็นไฟนะครับ ให้นี่นะครับ เราจะขยับไฟนะครับ เข้าที่จุดได้เลยอย่างนี้ นี่นะครับผม อันนี้นะครับจะ อันนี้นะครับจะถามความรู้สึกพี่กดหน่อยนะครับถามความรู้สึกพี่กดว่าใช้อันนี้แล้วเป็นยังไงพี่กด
ก็สะดวกสบายดีครับในงานมองที่มืดๆนะครับผมก็เห็นชัดดี
เห็นชัดดีนะครับผมก็อันนี้บอกเลยว่ามันเป็นการที่ถนอมสายตาเราด้วยนะครับ ก็นี่ฝากไว้กันแล้วกันนะครับ ที่ ตัวตัดแสงเชื่อมแบบนี้นะครับที่มีไฟนะพี่กดนะ
ครับผม
เพราะว่ามันมีไม่กี่เจ้าหรอกที่มีไฟอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อคือมีมาครบชุดแบบนี้เลย
ใช่เขาแถมมาเลยนะครับก็อย่างนี้ก็ดีแหละโฟกัสที่งานนะพี่กดนะ
อ๋อ
ครับผม
ชอบคลิปดีๆอย่างนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากไปช่วยกดติดตามช่อง
ช่างกด DIY ครับผม
ช่างกด DIY นะครับอย่าลืมกดติดตามพี่นุ้ยไว้ด้วย NNK Channel ยังทำอยู่นะแล้วก็ฝากกดติดตามแค่แซงแงะด้วยนะครับผมชอบคลิปพวกเรานะครับฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับผมก็จะมีงาน เทคนิคอะไรที่เกี่ยวกับงานช่างแหละเอามาฝากกับคนดูก็แล้วกันนะครับชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ